วันนี้ยังคงมีความเคลื่อนไหวจากพรรคการเมืองต่างๆนะครับโดยเฉพาะความเห็นเรื่องการรวมพรรคจัดตั้งรัฐบาลและเรื่องงูเห่าที่อาจมีสสย้ายพรรคหรือฝืนมติพรรคครับ พรรคอนาคตใหม่ครับจัดสัมมนาว่าที่สสบัญชีรายชื่อและแบ่งเขตเลือกตั้งนำโดยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคนะครับและคุณปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคโดยมีการอธิบายไทม์ไลน์การเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรการเตรียมตัวเป็นสสข้อควรปฏิบัติและสิ่งที่ต้องห้ามสิ่งที่ต้องทำตามรัฐธรรมนูญนะครับและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญกำหนดและช่วงเย็นว่าที่สสทั้งสองระบบก็ได้ลงนามให้สัตยาบันร่วมกันสำหรับการเตรียมตัวทำงานในสภาผู้แทนราษฎร งานนี้นะครับนายอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภาและอดีตประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นกล่าวปาฐกถาครับหัวข้อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยโดยตอนหนึ่งย้ำนะครับว่าการเป็นสส ต้องต่อสู้กับตัวเองอย่างเข้มข้นและขณะนี้มีการพูดถึงเรื่องงูเห่ากันมากครับซึ่งอาจมีสสย้ายพรรคหรือว่าฝืนมติพรรคสมัยตนเนี่ยนะครับเรียกว่าพวกขายตัว โดยในช่วงปี 2512 นะครับตัวคุณอุทัยเนี่ยอยู่ฝ่ายค้านและมีลูกน้องของนายทหารเนี่ยมาหาแล้วก็บอกว่าเจ้านายเนี่ยอยากได้ตัว ซึ่งมีคนรับเงินเนี่ยนะครับ 350,000 บาทกับรถแลนด์โรเวอร์ช่วงสั้น แต่หากเป็นตัวของคุณอุทัยเนี่ยนะฮะจะได้ 10 เท่าแล้วก็เป็นรถแลนด์โรเวอร์ช่วงยาวด้วยก็ต้องต่อสู้กับตัวเองอย่างหนักนะครับเพราะถ้าไม่ไปก็จะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน แต่สุดท้ายครับก็ตัดสินไม่ไปครับ และก็ตอบกลับไปนะครับว่าเงินเนี่ยก็อยากได้แต่ไม่ทำนะฮะพร้อมย้ำนะครับให้ว่าที่สสเนี่ยให้เชื่อมั่นในรัฐสภาและการปกครองระบอบประชาธิปไตยเมื่อเข้าไปในสภาให้พูดในสิ่งที่คิดโดยไม่ต้องเกรงใจผู้แทนเก่ายืนยันความคิดเห็นของตนเองนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนให้ได้ครับ
นั่นคือความเห็นของเขาเราก็เห็นของเราจบแล้วก็แล้วกันไปแล้วแต่มติของสภาเราจะทำงานได้สบายเราจะรักเพื่อนผู้แทนด้วยกันนะ มากขึ้นแทนที่เกลียดแบบทุกวันนี้นะฮะเกลียดกันนะ มึงไม่ใช่คนละพรรคการเมืองไม่ใช่คนละพวกกันละอะไรเนี่ย ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เนี่ยเราเป็นคนของประชาชนด้วยกันนะเพียงแต่ว่าเราความเห็นบางเรื่องที่ไม่ตรงกันก็เท่านั้นเอง
ส่วนความเคลื่อนไหวพรรคพลังประชารัฐนะคะนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคได้โพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัวโดยบอกว่าตั้งใจพัฒนาพรรคพลังประชารัฐให้เป็นพรรคการเมืองถาวรเพื่อปฏิบัติตามเจตนารมณ์ที่พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามาทำหน้าที่ส่วนการรวมเสียงของพรรคอยู่ระหว่างการหารือกับพรรคการเมืองอื่นๆที่มีอุดมการณ์เดียวกันเพื่อดำเนินการไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลพร้อมกับย้ำจุดยืนพรรคนะคะที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งไม่แบ่งสีไม่แบ่งฝ่ายนำประเทศสู่ความสงบสุขแล้วก็เชื่อว่าพรรคยังมีเวลาเดินสายหารือเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนค่ะ ส่วนทางด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐนะคะก็พูดถึงความพยายามตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยโดยบอกว่าเป็นความพยายามของผู้ใหญ่ในพรรคแต่ดูแล้วเสียงยังปริ่มถือเป็นการสู้เป็นเฮือกสุดท้ายและที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนพยายามแบ่งฝักแบ่งฝ่ายบีบคนที่ไม่สนับสนุนว่าเป็นเผด็จการตอนนี้ให้นักกฎหมายของพรรคตรวจสอบนะคะว่าจะฟ้องร้องได้หรือไม่ส่วนที่พรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ตัดสินใจว่าจะอยู่ฝ่ายไหนอันนี้ถือเป็นเรื่องภายในและขณะนี้นะคะยังไม่ถึงเวลาส่วนการรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนายสมศักดิ์เชื่อว่าพรรคที่ไม่ได้ไปลงสัตยาบันกับพรรคเพื่อไทยน่าจะเอ็นเอียงมาทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ส่วนทางด้านนายธนกรวังบุญคงชนะ รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็มั่นใจนะคะว่าพรรคจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แต่รอประกาศผลจากกกต.อย่างเป็นทางการเท่านั้นพร้อมกับฝากถามนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่บอกว่าจะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มาจากสสโดยบอกว่าวันนี้กลืนน้ำลายตัวเองหรือจึงกลับคำพูดไปสนับสนุนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ฝากให้ประชาชนจับตาจุดยืนของอนาคตใหม่ด้วยนะคะว่ายังน่าเชื่อถืออยู่หรือไม่นอกจากนี้นะคะขอให้หยุดใช้วาทกรรมแบ่งฝ่ายประชาธิปไตยแบ่งแยกประชาชนเนื่องจากการเลือกตั้งเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ มากันที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อชาติวันนี้แถลงขอยุติบทบาทผู้ช่วยหาเสียงและกองเชียร์พรรคเพื่อชาติเพราะว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะส่วนกรณีที่ร้อยเอกทรงกรดชื่นชูผลยื่นคำร้องขอให้กกต.พิจารณายุบพรรคเพื่อชาติฐานที่ปล่อยให้นายจตุพรเป็นบุคคลภายนอกไม่มีตำแหน่งใดๆในพรรคเข้ามาครอบงำพรรคนั้นเป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อชาติที่จะเข้าชี้แจงกับกกต.โดยยืนยันนะคะว่าได้รับอนุญาตจากกกต.แล้วดังนั้นการขึ้นเวทีปราศัยจึงทำได้ค่ะ
ขณะที่วันนี้นะครับร้อยตำรวจเอกนิติภูมิธนัทมิ่งรุจิตาลัยนะครับรองหัวหน้าพรรคประชาชาติเข้าพบกับตำรวจปอท.รับทราบข้อกล่าวหากรณีโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวครับว่ากกต.เตรียมแถลงแจกใบแดงว่าที่สส45 เขตซึ่งต่อมากกต.ก็แจ้งนะครับว่าเป็นข่าวปลอมและแจ้งความดำเนินคดีในความผิดข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์ครับซึ่งวันนี้เจ้าตัวปฏิเสธให้สัมภาษณ์นะครับระบุว่าไม่ใช่ผู้โพสต์เนื่องจากไม่ได้เข้าบัญชีทวิตเตอร์มานานแล้วจำรหัสยังไม่ได้ แต่ก็เชื่อนะครับว่าอาจจะเป็นลูกน้องคนสนิทเนี่ยเป็นผู้โพสต์และก็ไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดนะครับ ด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานก็เปิดเผยนะครับว่าร้อยตำรวจเอกนิติภูมิธนัทให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาซึ่งพนักงานสอบสวนจะรวบรวมหลักฐานนะครับก่อนสรุปสำนวนส่งให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้อง ขณะที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนไทยในประเทศนิวซีแลนด์ครับวันนี้ออกแถลงการถึงกกต.ที่มีมติไม่นำบัตรเลือกตั้ง 1,542 ใบมานับคะแนนขอให้แสดงความรับผิดชอบต่อความบกพร่องและละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่พร้อมระบุนะครับว่าบัตรเลือกตั้งที่ไม่ได้นับคะแนนเป็นการถูกริดรอนสิทธิ์ตามขั้นพื้นฐาน ซึ่งคะแนนอาจจะเปลี่ยนแปลงที่นั่งของสสปาร์ตี้ลิสต์ได้จึงขอให้ชี้แจงข้อเท็จจริงกระบวนการที่บกพร่องนอกจากนี้ครับยังจะจัดทำ Exit Poll เพื่อสำรวจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในนิวซีแลนด์ครับว่าลงคะแนนให้พรรคใดโดยอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อกฎหมายนะครับว่าสามารถกระทำการได้หรือไม่ มาดูอีกหนึ่งพรรคนะครับที่คาดว่าจะเป็นตัวแปรสำคัญก็คือภูมิใจไทยนะครับก็มีรายงานครับว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคจะนำสมาชิกไปร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดนายชัยชิดชอบอดีตประธานรัฐสภานะครับอายุครบ 91 ปีที่บ้านศิลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับในวันที่ 4 เมษายนนี้ งานนี้ถูกจับตาครับเนื่องจากจะเป็นการรวมตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกของกรรมการบริหารของพรรคภูมิใจไทยท่ามกลางการวิเคราะห์นะครับว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลและจะมีการพูดคุยถึงโฉมหน้ารัฐบาล หรือไม่หลังกกต.รับรองผลในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ครับ